คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป๋าปอนPGนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมงัวนะครับงัวแห่งโชคลาภนะครับ <coughs> วันนี้มาก็ไม่ค่อยจะสบายตัวเท่าไหร่นะมา ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเอาอะไรบ้างผ่านวะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไร ก็วันนี้จะไปเบส30ก่อนแล้วกันนะครับก็จะหมุนเองไปนะก็อย่างละ ขอหมุนเองไป30รอบแล้วกันนะครับผมมา มันค้างมันก่อนนะวัยรุ่นนะมันค้างมันก่อนนะไม่ได้แตก5,000หรอกค้างไว้ <laughs> ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูคลิปด้วยนะวันนั้นผมเล่นไว้นะครับเขาแตก5,000นะ ผมก็งงเหมือนกันนะบางเกมมันก็รีให้นะบางเกมก็มันก็ค้างอยู่ที่เดิมอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันเพื่ออะไร อ่ะโอเคนะครับ ว่าจะกระโดดแล้วเว้ยกระโดดเว้ย กระโดดไวเกินนะครับนะว่าไม่ปรึกษาสักคำเลยนะว่าจะกระโดดนะ <laughs> หยอกเล่นเด้อหยอกเล่นเด้อ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์เฮ้ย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 ถุงทองนะครับจังหวะนี้ถุงเงินถุงทองโอ้โห ฝากอุ้ย มาขอไม่เคยได้เลยนะเต็มแผงเต็ม ผมไม่เคยได้แบบว่าเต็มกับเขาเลยนะไอ้แท่งทองนะ ได้แต่เฉียดเฉียดเกือบเกือบเต็มอะไรเงี้ย ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเอาเรื่อง อ่ะ 1,500 นะครับ ไปดูกันต่อเด้อวัยรุ่นเด้อ เอาสวยงามครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้ามันเต็มมันก็คูณ10นะครับข้างนอกนะ นี่เต็มคาราเบลนะครับแตกนอกเฉยเลยนะครับผมโอ้โหอย่างสุดงัวกระโดดนะครับนะ ของแท้วัยรุ่นของแท้นะครับผม <laughs> พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยไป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 นะครับผมเอาสวยงามครับ 3,000 นะ โอเคโคตรสุดเลยนะ พี่งัวนะครับกระโดดรัวๆนะฮะ เอา กระโดดอีกแล้วเกินไปวะนะกระโดดบ่อยอย่างงี้ก็โปรสิก็ไปรุ่น <laughs> เฮ้ยขอหนักๆนะหนักๆนะ ไม่เอาเด้อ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  ทำดีมากนะครับผม อ่ะเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่นะครับมา เต็มโอ้ยสุด โอ้โหอย่างตึงนะครับผมวัยรุ่น โคตรสุดเลยอ่ะ หัวกระโดดบ่อยจัดนะครับผมเดฟหัวเดฟนะครับ <laughs> หัวเดฟหัวเดฟ อ่ะโอเคนะครับ 3,000 นะรางวัลซุปเปอร์ งัวซุปเปอร์งัว <laughs> รางวัลซุปเปอร์งัวมอมอนะ เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ของจริงว่ะ เฮ้ยกระโดดรัวๆเลยนะ โอ้โหยังสุด รักนะมอมอนะครับมัวนะมัวจ๋านะครับผมส้มไม่เอานะส้มไม่เอานะ ยังไม่ใจส้มนะครับขอแทงท้องหน่อย ไม่เอาไม่เอา โอ้โห เอาแล้วไม่คูณ10เหรอ เอาคือไม่คูณ10เหรอ เฮ้ยอะไรวะ มันต้องคูณ10ไม่ใช่เหรอหรือว่ามันไม่ต้องเป็นลายเดียวหรอวะ ไอ้งัวก็ขยันโดดจัดเลยนะ เหมือนมันดีดอะ <laughs> สวย 1,500 ส้มก็เอาวะขยันโดดชิบหายเลยงัวมันดีดจัดนะฮะ โอเคนะครับก็หยุดไปเลยดีกว่านะครับ 1,500 นะฮะวัยรุ่นนะสวยงามครับผม เอามันทึ่งหายไปไหนวะเนี่ย มี นึกว่าหน้าจอหายอีกแล้วโอ้ยมันหลุดบ่อยจัดนะบางทีกำลังทำคลิปอยู่นะเฮ้ยกระโดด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 เรียบร้อยกระโดดอีกแล้วนะฮะวัยรุ่นนะสวยงามจัดนะครับผมกระโดดบ่อยเยอะ แม่งอย่างกับโป้นะครับผมบั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> อย่ากระโดดบ่อยเกินเดี๋ยวคนดูจะดาวนะครับนะ เฮ้ยมันกระโดดบ่อยจริงนะวัยรุ่นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมมันถึงนี่ดูดิ ว่าทำไมมันถึงกระโดดบ่อยขนาดนี้นะ แต่มันก็ไม่ถึงกับแตกหนักนะแต่มันกระโดดบ่อยนะผมยอมรับเลย แล้วแม่งไม่มีหลอกเลยงัว งัวไม่หลอกเลยวันนี้ ของจริงเว้ยเฮ้ย เอากระโดดอีกแล้ว ไม่หลอกอีกแล้วเฮ้ยไม่หลอกเลยนะ เฮ้ย เป็นไปได้ปรือนี่งัวไม่หลอกนะครับ โอ้โหเต็มกาลาเบล ของแท้นะครับนะ วัวโคตรเดฟบ่อยนะวันนี้นะอ้วนตุ๊บอะไรกันเลียวนะแค่วันที่จะเด้อ <laughs> ลิ้นพันนะครับผม เหลืออีก2หมุนนะเนี่ยจริงมันกระโดดอีกดี กระโดด โอ้โหผมไม่อยากจะไปต่อเลยว่ะวัยรุ่นมัน ยังไงอ่ะ คือกลัวว่ามันจะดูดเอาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเล่นตามสเต็ปนะเราไม่ได้เล่นเอารวยนะวัยรุ่นนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับก็ไม่อยากจะไปต่อนะก็ไม่ไปต่อนะครับก็โอเครู้เรื่อง ก็ตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวีดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมจุกลูกหวานเจี๊ยบสุดยอด